ไม่อยากทำอ่ะ
ป้ากลัวพี่เจนขโมยกุ้ง
มันสดมาก ชอบมากเลยค่ะแม่ ฮะ
ต้องดูแบบ
เว้ยมันดูด เดินก็ยาก
อดตายแล้ววันนี้พวกเรา
ติดนะ
ไม่ลืมยายโอเอายายโอไปด้วย
โอเค
요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
ตอนนี้เราถึงตลาดชีฮึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของสดกันค่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกุ้งกันค่ะ ไปร้านเดิมนะคะ
ร้านมีร้านประจำเหรอคะ
ใช่ค่ะร้านประจำคือประจำเนี่ยมาครั้งที่สองนะ ครั้งที่สองค่ะ ประจำเป็นครั้งที่สอง อุ้ยดูดิเขามีไอเนี่ยขายด้วยแบบดักแด้ อาหารแห้ง ปลาหมึกน้อย
กุ้งแห้ง
กินได้ปะเนี่ย เป็นร้านประจำเราครั้งที่สองค่ะ
ประจำ
ใช่แม่เอามาเยอะเลยวันนี้ เขาบอกให้เขาดูให้ค่ะเขาจะเรียนดูเขาจะพลิกดูเขาจะพลิกดูว่ามีไข่เต็มท้องไหม
คืออะไรอะคะ
ปูค่ะปู
ก้อนเกเหรอ
ปูมาใช่ค่ะ
ก้อนเก
아이스박스 넣어드릴까요? 아이스박스?
แน่นอนเสีย
ดังสุดในตลาด
ไม่อยากทำอ่ะ
ป้าแย่ง ป้ากลัวพี่เจนขโมยกุ้งก่อน
มันจะโดนหัวพี่เจน
มันสดมาก มันสดมาก
ที่ไทยส่วนใหญ่เขาขายแบบตายว่าสดจริงๆก็ต้อง
ปีที่แล้วอ่ะมันตัวใหญ่ไปอ่ะมันเป็นตรงนี้แต่ไม่สวย
จ้าสวัสดีค่ะ
แต่อันนั้นก็อร่อย
แม่เลยลูก
ชิมอันนั้น
คนไทยหมดเลยเหรอเนี่ย
คนไทยหมดเลย
วันนี้พาเด็กๆมาลุยตลาด
ดักแด้ค่ะดักแด้
ดักแด้เหรอคะ
เขากินยังไงคะกินเปล่า
กินได้เลยค่ะเพราะว่าไอ้นั่นมันใส่เครื่องหมดแล้วไง
นี่ทานอยู่
เย็นไหมลูก
อร่อยเหรอ
ใครจะเอาน้ำมันลมคะเด็ก
หนอนบินได้ แต่มันจะแบบมัน
มันต้องใช้ช้อนตักอ่ะยังไม่หิวตัว
ทำยังไงอะมันหนีไปแล้วค่ะ
มันต้องรีบดื่ม พาโดออฟเซอร์เชียนะ
อากาศ
ที่ซูโม่ออฟซอยแปลว่าไม่มี
ไม่มีออฟซอยแปลว่าไม่มีอิสซอยแปลว่ามีชอบมากเลยค่ะแม่
ชอบ
เด็กๆชอบไหมชอบเราซื้อไว้เลยไหมเราซื้อไว้เลยถ้าเราจะมาบ่อยขนาดนี้
ไม่มีน้ำ
เดี๋ยวพาเข้ามาดูข้างในเราบูติกนะเนี่ย ของเราบูติกนะคะ ชึบ
โอ้โห
โอ้โมถ่ายวิวข้างนอกได้แต่ว่าอันนี้มันหายไปแล้วอ่ะตอนนั้นมันจะมีแบบสาหร่ายเขียวๆอ่ะ ตอนที่มาเดือนที่แล้วมีสาหร่ายเขียวๆตอนนี้สาหร่ายไปหมดแล้วค่ะ ป้าเอ๋เข้ามาเร็ว ชีแฮ
นี่
ชีแฮอันนี้อะไรพาตาเหรอพาตาทะเลใช่ไหมพาตา
ทะเลตายแล้ว
ชวายโย เขาพูดไม่ได้นะคะน้องพูดไม่ได้ค่ะแนะนำก่อนเนาะว่ามีอะไรบ้างก็จะนี่ ตู้เย็น แล้วก็จะมี ข้างบนนะมีพวกแบบจานแก้วโป้งแก้วเป๊ก มีดกรรไกรค่ะ มีกรรไกรมีช้อนส้อมอุ้ยลืมเอาจานมาจานพลาสติกอะ
โอ้นั่นนี่
แล้วก็อันนี้แต่แม่น่าจะเอามาเดี๋ยวอ่ะเปิดให้ดูนะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ครัวค่ะ แล้วก็อันนี้ก็ นอนได้ จะนอนได้นะคะ
นอนแล้ว
นอนแล้ว
ปิดคลิป
ปิดคลิปมีห้องน้ำเดี๋ยวให้ดูห้องน้ำ
อ๋อให้แม่เจนถ่ายก่อน
เดี๋ยวนะ ห้องน้ำนะคะ เอ๊ะอันนี้มีอะไรอ่ะเปิดไม่ได้หม้อหุงข้าวไมโครเวฟ มีด้วย
ได้เป่าผม
แต่เรามากินข้าวเฉยๆแล้วเราก็กลับห้องน้ำ ห้องสะอาดนะเขาสะอาดมากเลยอ่ะเนี่ย คือสะอาดมากๆก็จะมีแชมพูครีมนวดตรงนี้ขอเข้าห้องน้ำก่อนนะจ๊ะ
ตื่นยัง
แล้ว
ตื่นแล้ว
อะไรนะ บรรยากาศดีมาก
ตกใจ
นี่วันพุธคนยังเยอะเนี่ย เหมือนหนูปะไม่ใช่เหมือนหมาหนู
เหมือนหมาหนูใช่เหมือนหนู
เหมือนหมา เอาตรงไหนเลือกเลยจ้า อยากนั่งไอ้ตรงขาวๆอ่ะมันมี ชีแฮ ของพี่เจนหมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
กินด้วย อันเดียวเหรอ พอ เอาหมดละพอ เอา ไปไหมอุ้ยเธอฉันก็เขินนะเนี่ยพวกเธอมายืนดูฉันตรงเนี้ย ได้ปะ
โทรศัพท์ฝากไว้ก็ได้
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ชีแฮมีอันนี้ด้วย
นี่อะไร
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 เกาหลีปลอมนะคะทุกคน
นี่อะไร
เขาคือเกาหลีปลอม เดี๋ยวเราจะไปเก็บหอยกันนะคะแต่ว่าไม่มีถังเดี๋ยวเราโมเน่ไปเอาถังมานี่มาเอามาแล้ว น้ำจะมาแล้ว
แล้วคือเป็นคนแคะ
ระวังนะเวลาเดินลงอ่ะรองเท้ามันจะหลุดแบบ
นี่มาให้พี่ก่อนนะคะ
เขามากเขาว่างเหรอ
เขาน่าจะว่าง
เราจะหา
เราก็ว่าง ตอนนี้เราก็ว่าง
ทับอีก
อันเดอันเด
พี่
แล้วคือเราจะหายังไงอะคะโยกี้แปลว่าตรงนี้ปะ
ใช่
นี่
อันนี้คืออะไรเวลาที่แบบว่า
ยังไงอะ หาหอย
พี่เจน
ดูดอ่ะ
พี่เจน
อุ้ยกระโจมอกสิ
ฮะ
ต้องดูแบบไม่ไหวแล้วต้องเอาขึ้น
อ๋อมันติดมากเลยอ่ะมันดูดอ่ะ
พี่เอาอย่างนี้เลย
ไหนหอยอยู่ไม่เห็นจะมีเลย
ใส่ชุด
ตอนนี้ไม่รู้
คือที่มันเป็นรูมันคืออะไรอยู่ข้างในอ่ะ
มันต้องมีปู
มันมีแค่เดียวที่หนูเห็นนะ เลยเอากระป๋องมา เว้ยมันดูด มันดูด
ใช่เราห้ามอยู่ที่เดิม
เราต้องวิ่งตลอดเวลาเราต้องเดินตลอดเวลา แล้วเราก็หาหอยไม่เจอเลย ต้องหาไม่เจออ่ะ ไม่มีที่อะไรหรือเขาใช้มือ
เออเขาหากันยังไงวะ
เดินก็ยาก
อดตายแล้ววันนี้พวกเรา
อันนี้เหรอ
ไม่มีอาหาร
อันนี้คือหอยมันจะอุ้ย
ที่มันเป็นรูๆขึ้นมา มันน่าจะอยู่ข้างล่างพี่เจนว่า
ว้ามันดูด โอ้ยระวังระวัง
เหมือนต้องเอาอะไรหยอดให้มันขึ้นมาไหม
เคยเห็นเขาเอาแฟบนะไม่ก็
รู้
จบเลย
ค่าหอย
แฟบกับที่ซักผ้าไม่เหมือนกันนะ หนูไม่รู้หนูเห็นเขาเอาแฟบเนาะ
เฮ้ยนี่ไงนกอยู่นี่ดูดิ นกอยู่นี่ค่ะ
หนูอยากให้อาหารนกมากหนูไปหาคุณยาย ระวังก่อนนะ นี่บอกภาษานกว่ารอก่อน
นกไปแล้ว ไม่ถ้ามันเห็นขนมเราเดี๋ยว
มันก็บินมา แล้วคือไหนหอยอะคะ เรายังไม่ได้หอยสักอันเลย
ใช่ เราอดตายแล้ววันนี้เราไม่มีอะไรกินแล้วอะ โม่ไปที่ไหนโม่เดี๋ยว
ติดนะ
ดูดิมันแบบโคนจับ แล้วก็กระโปรง
เราเปลี่ยนภารกิจดีกว่าไหม เราเปลี่ยนเถอะ
พี่เจนระวังนะพี่เจนจะติดเลยนะ